เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ ผมตั้งชื่อว่า มัดมือชกชงผังเมือง เป็นผังเมืองรวม ซึ่งมันจะส่งผลต่อการแช่แข็งหรือฟรีซเมืองอุดรธานีอีกรอบหนึ่ง ร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรธานีเนี่ย ซึ่งมันจะขยายพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองทั้งหมดครับ มันถูกเผยแพร่ตัวร่างออกมาเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง แล้วรายละเอียดเนี่ยเขานัดว่าจะต้องมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นกันวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ หรือนับตั้งแต่ 26 มาจนถึงวันนี้เนี่ย10จนถึงวันที่ 11 เนี่ยมันเป็น 17 วัน แต่ 17 วันดังกล่าววันนี้หากเรานับ เป็นวันที่ 7 ล่ะ มันเหลือเวลาอีกไม่ถึงสัปดาห์ครับ ท่านประธานหอการค้า ประชุมด่วนครับ มองว่ามันรีบเร่งเกินไปไหม หลังจากคุยแล้วก็เลยนัดรายละเอียดไปคุยกันเพิ่มเติมในวันจันทร์นี้ วันแรกเนี่ยคุยกับสมาคมอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ทำงานเรื่องนี้มาก่อน ก็เลยให้เขาเนี่ยมาช่วยติวให้ ติวแล้วเลยบอกว่าอย่างนี้ต้องคุยกันหมดละกกรคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน มีหอการค้า สภาอุตสาหกรรม ชมรมธนาคาร บวกกับที่ปรึกษาอีกประมาณ 10 องค์กร เขาจะคุยกันนะครับ ในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ครับ โดยเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่สำนักงานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีนะนายธนพลกองทรัพย์ไพศาลประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ได้จัดให้มีการประชุมหารือ การจัดทำผังเมืองรวมเมืองอุดรธานี ของกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ได้ว่าจ้างที่ปรึกษามาสำรวจกำหนดขอบเขตผังวิเคราะห์ และจัดทำร่าง เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ ที่โรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมืองอุดร โดยมีนายอนุพงศ์มกรานุรักษ์ท่านรองประธานสภาสัมอุดร มีนายจตุรงค์ธนปุระ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดร และคณะกรรมการของทั้งหลายฝ่ายนะครับมาร่วมประชุมกัน ซึ่งเรื่องนี้ท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุดรคุณธนพล ท่านแจ้งที่ประชุมบอกว่าร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรธานี ถูกส่งมาให้เมื่อสัปดาห์ก่อน พร้อมเชิญร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็น จากที่ได้ดูและคุยกับหลายคน ส่วนตัวคิดว่าเวลามันกระชั้นชิดเกินไป ที่จะต้องพิจารณาเรื่องมากมาย บางเรื่องยังไม่เข้าใจชัดเจน และไปเกี่ยวข้องกับชาวอุดรธานีไม่ใช่เฉพาะใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น อยากจะให้เลื่อนหรือว่าขยายเวลาเพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมมากกว่านี้ โดยเท่าที่ติดตามดูรู้ว่ามีเพียงสมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดรธานีเท่านั้น ได้ศึกษาเรื่องนี้ไปได้มากที่สุดแล้ว ขณะที่กลุ่มพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม การท่องเที่ยวและอื่นๆเนี่ยน่าจะไม่ทัน จึงขอให้นายกหรือขอให้สมาคม อสังหาริมทรัพย์อุดรมาให้แนวทางในที่ประชุมกันหน่อย อย่างไรก็ตามครับทีมสมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดรได้ชี้แจง บอกว่าผังเมืองรวมเมืองอุดรเนี่ยฉบับแรกมีมาตั้งแต่ปี 2529 จากนั้นก็มีการปรับปรุง2ครั้งในปี 2537 และปี 2553 แล้วก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี 2565 ฉบับร่างล่าสุดในสมาคมได้มาเมื่อ 5 วันก่อนครับได้วันเดียวกันครับ 26 มิถุนาจากเดิมนี่ครอบคลุมพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานีและใกล้เคียง ก็ได้รับการขยายครับจนเต็มพื้นที่ของอำเภอเมือง ซึ่งร่างฉบับนี้ตอนแรกก็คิดไปเองว่าน่าจะดีขึ้นเพราะเราเพิ่งได้รับการแก้ไขข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินในโซนสีเขียว ที่อยู่อาศัยครับเพิ่มเป็น 5% หรือ 10% แต่เมื่อลงไปดูรายละเอียดกลับเป็นในทางตรงกันข้ามครับ นึกว่ามันเพิ่มขึ้นแล้วมันจะดีขึ้น นี่นะครับเป็นทีมงานนะ แต่กลับว่าหายไปนะ รายละเอียดเขาบอกว่า ทางด้านทีมสมาคมอสังหาริมทรัพย์ท่านบอกว่าเราเริ่มดูเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ก่อนพบว่าพื้นที่อยู่อาศัยด้วยการจัดสรรเนี่ยมันลดลงกว่าครึ่ง ทำให้ภาวะหรือภาระตกไปอยู่ที่ผู้กำกับดูแลพื้นที่ จากการหลีกเลี่ยง สร้างที่อยู่อาศัยไม่มีสิ่งสาธารณูปโภคและพบว่าถนนที่มีอยู่แล้วถนนที่สร้างเสร็จใหม่ๆและถนนที่จะมีอยู่ในอนาคตกลับไปห้ามไม่ให้มีการจัดสรรแล้วจะสร้างถนนไปทำไมอาทิถนนหลวงตาพระมหาบัวที่สร้างเสร็จแล้วสร้างหมู่บ้านจัดสรรไม่ได้ ถนนวงแหวนตามผังเมืองเชื่อมถนนมิตรภาพกับถนนที่โยกำลังเตรียมเวนคืนอยู่ในขณะนี้ก็เหมือนกันครับสร้างเสร็จก็ไม่สามารถจัดสรรได้และอื่นๆอีกหลายสายจึงจะเสนอให้มีการแก้ไขข้อกำหนดบางประเด็นโดยสมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดรธานีพร้อมช่วยดูข้อมูลของกลุ่มพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าอื่นๆครับ นี่เป็นต้องช่วยกันละ ด้านกรรมการหอการค้าจังหวัดอุดรหลายท่านครับ ก็ระบุครับบอกว่าผังเมืองรวมเมืองอุดรที่ผ่านมาเนี่ยมันขวางการพัฒนาเมือง มากกว่าการส่งเสริม เหมือนเมืองอุดรธานีถูกแช่แข็งหรือฟรีซกันมานานพอสมควรแล้วอย่างเช่นเป้าหมายของเมืองอุดรธานีก็คือเป็น smart city เป็น MICE city เป็น sport city และอื่นๆ กลับถูกขวางด้วยผังเมืองรวมเมืองอุดรอาทิการกำหนดให้ถนนหลายสายมีความกว้างตั้งแต่ 12 เมตรไปถึง 60 เมตร ที่ดินแนวเขตกำหนดห้ามก่อสร้าง หากจะสร้างต้องถอยไปด้านหลังแนวเขต ตัวอย่างครับตัวอย่างนะ ถนนสายคอ7กำหนดว่ากว้าง 20 เมตร นี่ผ่านมา 30 ปีก็ยังทำอะไรไม่ได้ ร่างใหม่เปลี่ยนจากคอ7เป็นงอ6ถนนกว้างขึ้นเป็น 25 เมตร อันเดิมยังทำไม่ได้ ยังจะมาขยายถนนอีกครับ ขณะที่อุดรธานีจะเป็นไมซิตี้สมบูรณ์แบบ ต้องเพิ่มโรงแรมระดับ 5 ดาวกับ 6 ดาว หรือโรงแรมประเภท 4 ประเภท 5 แต่ร่างผังเมืองใหม่บีบให้เกิดขึ้นเพิ่มเติมไม่ได้ครับ หากจะเกิดขึ้นต้องลงทุนสูง และก็ร่างผังเมืองฉบับใหม่ ยังมีปัญหาการแช่แข็งอาคารพาณิชย์ โกดัง ปั๊มน้ำมัน และการพาณิชย์อื่น ๆ ด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับ เรื่องนี้ท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุดรท่านบอกว่า เราเพิ่งเห็นร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรธานีฉบับใหม่ ที่ประชุมเห็นว่าสิ่งที่เราได้ในที่ประชุมเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยหลายประการครับ มีหลายกลุ่มอาจจะยังไม่รู้ เรามีเวลาถึง 11 กรกฎาคม ในเวทีรับฟังความคิดเห็น แล้วก็บวกอีก 15 วันในการเสนอข้อมูลเพิ่มเติม ชาวอุดรธานีคงมีเวลาไม่เพียงพอจะหาเหตุผล หรือด้วยเหตุผลด้วยไม่รู้นะครับ ไม่รู้ง่ายๆเลย หารือกันเรื่องนี้ก็เลยนัดครับมีมติออกมา1เปิดประชุมกกร.อุดรธานีเพื่อระดมความคิดเห็นในวันจันทร์ที่ถึงนี้ครับ ช่วงบ่ายที่ห้องคำชะโนดครับ 2. ค้นหาความต้องการปรับแก้ร่างของทุกกลุ่ม เหมือนกับสมาคมอสังหาริมทรัพย์อุดรธานีที่สรุปไว้แล้ว ตกลงอสังหาเขาทำของเขา เขาทำเสร็จแล้วแต่คนอื่นยังไม่ได้ทำครับ 3 ก็คือสรุปความเห็นในภาพรวมของการประชุมในวันที่ 8 นี้ ต่อเสนอต่อเวทีรับฟังความคิดเห็นในวันที่ 11 เพราะว่ามันจะมีการประชุมวันที่ 12 ด้วย มันจะมีปัญหาครับ อาจจะไม่มีเวลา 15 วันด้วยซ้ำไป ยกตัวอย่างครับ อันนี้ไปช้าๆนะผมยกตัวอย่าง ทุกตัวอย่างในเขตเทศบาลนครอุดรธานี เรื่องการกำหนดขอบเขตทางครับ หรือความกว้างของถนนบางสาย เป็นสีต่างๆนะนี่ต่างๆนะ ทั้งถนนที่มีอยู่แล้ว และถนนที่ตัดใหม่ เป็นข้อกำหนดไม่ให้ก่อสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง เช่นสีเขียวสีเขียวนะครับ ถนนเนี่ยกว้าง 25 เมตรกำหนดให้หลายถนนกำหนดไว้หลายถนนครับ อาทิ3แยกศรีวิไลมาตามถนนอำเภอ ผ่าน4แยกโรงเรียนบ้านหมากแข้ง ถึง3แยกหลังโรงเรียนบ้านหมากแข้งเลี้ยวขวาตามถนนสีชมชื่น ไปจนถึงสี่แยกคอกม้า ตามถนนธรรมเจดีย์ไปจนถึงสุดถนนวงแหวนครับ นี่นะ กว้าง 25 เมตรครับ ส่วนสายสีเหลืองครับสายสีเหลืองนี่ต้องนับตรงนี้นะ ขยับกันนิดหนึ่งนะครับสายสีเขียวที่งอๆไปนะครับที่ผมพูดสักครู่นี้แล้วก็สายสีเหลืองครับสายสีเหลืองเขาให้กว้าง 20 เมตรในเทศบาลนครมีอยู่3สายอาทิถนนพรหมประกายเริ่มตั้งแต่3แยกตัดกับถนนสีชมชื่นไปจนถึงถนนหน้าสนามบิน วิธีปฏิบัติก็คือครับวัดจากกึ่งกลาง ความกว้างถนนนี่ก็20 เมตรก็หาร2ก็วัดจากกึ่งกลางถนนไปครับไปอีก10 เมตรครับนี่ตัวสีนะกำหนดไว้เลยมีตั้งแต่12 เมตรไปจนถึง60 เมตรด้วยกัน ภาษาทางกฎหมายเขาเรียกว่ารอนสิทธิ์ครับรอนสิทธิ์นะเอาท่านอยากดูเอกสารพวกนี้เปิดดูได้ครับ QR บาร์โค้ดครับนี่นะบาร์โค้ดตัวนี้ค้างไว้หน่อยนะครับท่านสแกนได้ไหมเอา ชื่อออกไปก่อนเดี๋ยวสแกนผิดนะครับสแกนกันเลยนี่เป็นบาร์โค้ดสำหรับเอกสารร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรธานี ผมอ่านอยู่2 วันครับไม่เข้าใจครับต้องไปขอความรู้จากสังหาริมทรัพย์เขาก็แนะแนวทางในการเข้าไปอ่านมันก็สะดวกขึ้นกับเวลาที่เราจะใช้ในการอ่านแบบสั้นๆนะ ได้หรือยังอ้าวพอแล้วครับ ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยครับบอกว่าร่างของผังเมืองอุดร ร่างของผังเมืองรวมเมืองอุดรฉบับนี้เนี่ยระบุว่าได้ดำเนินการตามไปแล้ว2ขั้นตอน2ขั้นตอนนะทำไปแล้วหลังจากเผยแพร่ร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อประชุมรับฟังความคิดเห็นในวันที่ 11 กรกฎาคมพร้อมระบุว่าจะรับฟังความคิดเห็นอยู่ 15 วันบอกเราว่า 15 วันแต่ครับแต่ในเอกสารเดียวกันเนี่ยพูดถึงขั้นตอนเรื่องของการ ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่กลับระบุว่า 12 กรกฎาคมจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ที่กรุงเทพมหานครเพื่อพิจารณาว่าร่างผังเมืองรวมเมืองอุดรธานีจะถูกตั้งคำถามตามมามากมายแค่ไหน วันนี้เรามีเวลาอีกเพียงไม่กี่วันนะครับลองดูท่าทีพรุ่งนี้ของเอกชนส่วนประชาชนอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าบาร์โค้ดที่บอกไปสแกนถ่ายเก็บไว้เดี๋ยวสแกนดูค่อยๆอ่านอย่าทะเลาะกันเราพักกัน